สหรัฐอเมริกายังคง ยากนะที่จะมีการก็เรียกว่าประกาศชัยชนะในวันที่ สี่ กรกฎาคม นะครับสำหรับโควิด สิบเก้า โดยภาพรวมในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกา นะครับก็มีการปลดล็อกนะครับไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเผชิญความเสี่ยงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตามด้วยบราซิลแล้วก็อินเดียตามลำดับแต่ทั่วโลกยังคงวิตกเรื่องของสายพันธุ์เดลต้านะครับหรือสายพันธุ์ของอินเดียที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดไปแล้วมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับทั้งโควิด สิบเก้า และก็เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งเรื่องการเมืองของการต่างประเทศด้วย ศาลมีการสั่งจำคุก สามสิบ ปีนายจ้างสิงคโปร์ฮะสุดโหดทรมานสาวใช้พม่าแทบทุกวัน ทุบจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับศาลสิงคโปร์จำคุก สามสิบ ปีหญิงฐานทุบตีทรมานให้อดอาหารนะครับและฆาตกรรมสาวใช้ชาวพม่าโดยผู้พิพากษาระบุว่าเป็นหนึ่งในคดีฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาที่เลวร้ายที่สุดนะครับซึ่งในสิงคโปร์ก็มีการว่าจ้างแรงงานแม่บ้านกว่า สองแสนห้าหมื่น คน ส่วนใหญ่เป็นคนงานจากประเทศในเอเชียที่ยากจนกว่าและเรื่องราวนะครับการทำร้ายลูกจ้างพบเห็นได้ทั่วไปในเกาะแห่งนี้ซึ่งก็ปรากฏว่าจำคุก สามสิบ ปี สภาวะเศรษฐกิจนะปรากฏว่าราคาน้ำมันฮะลงจับตาโอเปกฮะพลัสหารือเพิ่มกำลังการผลิตนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำนั้นก็ปิดลบ ราคาน้ำมันขยับลงเล็กน้อยนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โอเปก Plus กำลังหารือเพิ่มกำลังการผลิตส่วน Wall Street ปิดบวกนักลงทุนเริ่มคลายความกังวลเกี่ยวกับนโยบายการเงินของ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟด นะครับความเคลื่อนไหวของตลาดทุนฉุดทองคำปรับลดลงนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ซอพลาดนะครับเป้าหมายฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบก่อนวันชาติเตือนสายพันธุ์เดลต้าคือภัยคุกคามที่ใหญ่หลวง สหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าจะ พลาดเป้าเป้าหมายนะครับของประธานาธิบดีโจไบเดนที่ต้องการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้อย่างน้อยหนึ่งโดส ให้แก่ประชากรวัยผู้ใหญ่ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนวันชาติ สี่ กรกฎาคมนะครับจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมเตือนว่าการกลายพันธุ์เดลต้าที่พบบ่อยครั้งในอินเดียคือภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงที่สุดต่อความพยายามขุดรากถอนโคนไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ของสหรัฐอเมริกา เจ้าที่สหรัฐระบุว่ารัฐบาลน่าจะทำได้ตามเป้าหมายประชากรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไปก่อนถึงวันชาติ สี่ กรกฎาคมแต่จะพลาดเป้าหมายของโจไบเดนของการฉีดวัคซีนแก่ประชากรอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก ปี นะครับในขณะที่ นายกรัฐมนตรีนะครับเยอรมนีนะครับก็ฉีดวัคซีน สอง เข็มนะฮะเป็นโมเดอร์นานะครับจากนั้นเข็มแรกใช้เอสตราเซเนกาก็ยอมเป็นหนูทดลอง แองเกลา เมเคิลนะครับนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนะครับเข้ารับวัคซีนของโมเดอร์นาเป็นวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เข็มที่สอง หลังจากที่เข็มแรกเธอฉีดนั้นเป็นเอสตราเซเนกา จากการเปิดเผยของโฆษกรัฐบาลในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาการตัดสินใจที่มีขึ้นในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญยังคงอยู่ระหว่างการศึกษาเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งกับเข็มที่สองที่ต่างยี่ห้อกันซึ่งเธออายุตอนนี้ก็ หกสิบหก ปี ในขณะที่แฉ โรงพยาบาลเท็กซัสไล่ออกลูกจ้างกว่าร้อยคนเหตุไม่ยอมฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับโรงพยาบาลในฮิลตันเมโทดิสนะครับ ให้ในรัฐเท็กซัสเปิดเผยว่าเจ้าที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนฮะถูกไล่ออกหรือสมัครใจให้ออกเองนะครับเนื่องจากปฏิเสธเงื่อนไขของโรงพยาบาลที่กำหนดให้เจ้าที่ทุกคนต้องฉีด วัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อที่จะปฏิบัติงานต่อไปนะครับทางโรงพยาบาลได้แจ้งให้พนักงานทุกคนทราบว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ภายในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมิฉะนั้นจะต้องถูกพักงานเป็นเวลา สอง สัปดาห์ นะครับโฆษกหญิงของโรงพยาบาลออกมาชี้แจงว่าลูกจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเลือกจะลาออกเองภายในช่วง สอง สัปดาห์ที่ถูกพักงานหรือไม่ก็ถูก ยกเลิกสัญญาจ้างในวันนี้นะครับส่วนลูกจ้างที่ยอมรับเงื่อนไขระหว่างโดนพักงานได้รับอนุญาตให้กลับมาทำงานได้หลังจากที่ปฏิบัติงานตามเงื่อนไขแล้วเป็นเวลา หนึ่ง วัน นะครับในขณะที่วันโควิด สิบเก้า เมืองหลวงของจีนระงับการบินเข้าเซินเจิ้นนะครับแล้วก็ปักกิ่ง ถึง หนึ่ง กรกฎาคม นะครับจีนออกคำสั่งระงับเที่ยวบินเส้นทางระหว่างเซินเจิ้นนะครับปักกิ่งจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์นะครับหลังพบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่มณฑลกวางตุ้งนะหรือกวางตงซึ่งทำให้ผู้ป่วยในชุมชนพบแล้วกว่าร้อยคนนะครับในช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนที่ผ่านมา มณฑลกวางตุ้งนะครับซึ่งเป็น มีประชากรมากที่สุดในจีนมีผู้ติดเชื้อทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาทว่าไม่มีรายงานผู้ป่วยใหม่ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน นครอู่ฮั่นของจีนก็เป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโลกโดยพบอุบัตินะครับโควิด สิบเก้า เมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ทว่ารัฐบาลจีนได้ใช้มาตรการคุมเข้มจนสามารถยับยั้งการระบาดแบบกลุ่มก้อน ในแต่ละครั้งได้รวดเร็วตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับยึดโดเมน สามร้อยสามสิบหก นะเว็บไซต์สื่อก่อความไม่สงบนะครับที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลของอิหร่าน กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาประกาศยึดโดเมนเว็บไซต์ในสหรัฐอเมริกาจำนวน สามสิบหก เว็บไซต์ที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลของอิหร่านหรือกลุ่มก่อความไม่สงบที่อิหร่านหนุนหลังโดยอ้างว่ามีการนำข้อเสนอนะครับที่บิดเบือนข้อมูลนะครับและถือว่าเป็นการละเมิดคำสั่งการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะครับอย่างไรก็ตามเว็บไซต์ที่ถูกปิดกลับมาออนไลน์ได้อีกครั้งในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงภายใต้โดเมนใหม่ วันนี้สหรัฐอเมริกาอาศัยอำนาจคำสั่งทำการยึด สามสิบสาม เว็บไซต์ที่ถูกใช้งานโดยสหภาพวิทยุโทรทัศน์อิสลามนะครับและอีกสามเว็บไซต์ของกลุ่ม คาตาอิบนะครับฮิบบุเราะนะครับเนื่องจากมีคำสั่งละเมิดคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกากระทรวงยุติธรรมได้มีการระบุเช่นนั้น ในขณะที่โควิด สิบเก้า ก็มีการเจออีกหนึ่งสายพันธุ์ใหม่นะเดลต้าพลัสนะครับอินเดียระบุเป็นตัวกลายพันธุ์ที่น่ากังวลอย่างมาก สายพันธุ์ใหม่ของโควิด สิบเก้า นะครับที่เรียกขานว่าเดลต้าพลัสนะครับถูกระบุโดยรัฐบาลของอินเดียในฐานะตัวกลายพันธุ์ที่น่ากังวล หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังกล่าว ยี่สิบสอง เคสนะครับใน สาม รัฐทั่วประเทศจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขฮะ อีกเรื่องหนึ่งฮะเป็นเรื่องแปลกๆฮะที่ปรากฏว่ามีการจับผิด พิธีกร หญิงอิตาลีเผลอโชว์ของลับระหว่างการดำเนินรายการ นะครับ เปาลาเซอร์ราวีพิธีกรของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของอิตาลีกลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับหลังผู้ชมเชื่อว่าเธอเผลอปล่อยโชว์ของสงวนไม่ได้ตั้งใจระหว่าง ดำเนินรายการนะครับเหตุการณ์ซึ่ง นั่งไขว่ห้าง เลดเอ็กนะฮะระหว่างจัดรายการเกี่ยวกับฟุตบอล ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรอบแบ่งกลุ่มอิตาลีเป็นเจ้าภาพเฟอร์รารี่ถูกนำเปรียบเทียบกับดาราดังอย่าง ชาร์ลอตนะครับสโตนในภาพยนตร์นะเจ็บธรรมดาที่ไม่ธรรมดา อย่างไรก็ตามเฟอร์รารี่ยืนยันว่าเธอสวมกางเกงในแตกต่างจากสโตนนะฮะในภาพยนตร์ นะครับซึ่งภาพที่ปรากฏบนสื่อออนไลน์ นะครับพิธีกรสถานีโทรทัศน์นะครับสวมกระโปรง ยาวสีดำไขว่ห้างนะครับจัดรายการระหว่างที่มีเธอยกขาสลับข้างผู้ชมต่างสังเกตว่า เธอเห็นของลับนะของพิธีกรวัยหกสิบปีนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะพิธีกรข่าวนะครับผู้มากประสบการณ์ออกมาสยบข่าวลือว่ามันเป็นที่พูดถึงไปทั่วนะครับพวกเขาใช้ สำหรับเหตุการณ์นี้มากกว่าฟุตบอล ยูโรเสียอีกเธอกล่าวนะครับมันเกิดขึ้นแต่ไม่มีอะไรที่ร้ายแรง ผู้ชมอ้างว่า เห็นเธอเห็นรอยสักรูปผีเสื้อด้วย นะครับแต่เฟอร์รารี่บอกว่าฉันรับประกันได้ว่าฉันไม่มีรูปรอยสักผีเสื้อนะฮะฉันไม่ชอบบินสูงเท่าไหร่ เธอกลัว นะฮะเธอพูดกล่าวแบบติดตลกนะในเรื่องที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับสโตนในฉากการสอบปากคำภาพยนตร์ดังนะครับซึ่งฉากโชว์ของลับคล้ายๆกับเฟอร์รารี่ตอบว่ามันเวอร์เกินไปหน่อย เป็นเพียง หนึ่งในผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดในโลกนะครับและคลิปวิดีโอก็พูดถึงกันอย่างกว้างขวางมันเป็นเรื่องที่พูดกันเกินจริงมากไปเพราะฉันสวมกางเกงใน นะครับชาร์ลอตสโตนไม่สวมกางเกงในในฉากนั้นอีกด้านหนึ่ง สำหรับฉันเธอชอบป้องกันสุขภาพและสุขอนามัยอยู่เสมอเธอกล่าวแบบนั้นนะเป็นที่โจทย์ขานในตะวันตกเลยทีเดียว ในขณะที่ เหตุการณ์ในฮ่องกงปรากฏว่าสื่อโปรฮ่องกงอย่าง Apple Daily ก็มีการปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อย หนังสือพิมพ์ Apple Daily สื่อใหญ่ที่สุด ของฮ่องกงประกาศ สนับสนุนประชาธิปไตยนะครับได้ประกาศปิดตัวนะครับจากการตีพิมพ์ฉบับสุดท้ายก่อนปิดตัวไม่เกินวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ที่ผ่านมานะครับถูกตำรวจฮ่องกงอายัดบัญชีธนาคารกว่าจับพนักงานผู้บริหารไปหลายคนฐานละเมิดกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ Apple Daily ใช้ได้ชื่อว่าเป็นเสี้ยนหนาม นะครับของปักกิ่งเนื่องจากแสดงจุดยืนสนับสนุนขบวนการเรียกร้องประชาธิปไตยแบ่งแยกประเทศในฮ่องกงนะครับอีกทั้งยังวิจารณ์ผู้นำจีนอยู่บ่อยครั้งล่าสุดคณะกรรมการบริหาร Net Digital นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Apple Daily ออกมายืนยันว่าหนังสือพิมพ์ยืนหยัด คู่กับฮ่องกงยาวนานถึง ยี่สิบหก ปีจะตีพิมพ์ฉบับสุดท้ายในไม่เกินวันเสาร์นี้ส่วนเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ก็จะถูกปิดในเวลา ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันต่อไป นะครับลอและเฉิงถูกตั้งข้อหาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมายังถูกคุมขังนะฮะตำรวจฮ่องกงจับกุมเหยิงชินกี่นะครับคอลัมนิสต์อาวุโสเจ้าของปากกาหลีผิงเพิ่มอีกหนึ่งคนด้วยในข้อหาเดียวกันซึ่งตำรวจห้าร้อยนายได้ทำการจับกุมห้องห้องข่าวนะครับของ Apple Daily ยึดคอมพิวเตอร์กับ โน้ตแพด ไปหลายเครื่องขณะที่ผู้บริหาร Apple Daily ห้า คนซึ่งรวมถึงไรอันรอบรรณาธิการนะครับเฉิงกิมฮงประธานคณะเจ้าหน้าที่ ซี อี โอ ถูกตั้งข้อหาสมคบคิดต่างชาติบ่อนทำลายความมั่นคงของจีน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับที่ฮ่องกงตอนนี้คงชัดเจนฮะจีนทำการปราบปรามอย่างหนักก่อนหน้านี้ประธานกรรมการบริษัทเจ้าพ่อใหญ่ด้านสื่อของฮ่องกง ถูกจับกุมดำเนินคดีและยังคงไม่ได้รับการประกันตัวก่อนหน้านี้แกนนำคนอื่นๆนะครับซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นก็ถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน นะครับและยังคงอยู่ในเรือนจำนะครับแกนนำกลุ่มร่มเหลืองก็ปรากฏว่าติดคุกไปแล้วล็อตแรกเจ็ดเดือนยังมีล็อตต่อไปที่ต้องทำการติดคุกต่อไปหลังจากที่บางคนนะครับยอมสารภาพกลับตัวก็ได้รับการปล่อยตัว นะครับในขณะที่แกนนำคนอื่นๆโดยส่วนใหญ่อยู่ในคุกนะครับสำหรับฮ่องกงนั้น มีการเรียกร้องให้มีการแบ่งแยกประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองฮ่องกงเป็นเอกราชจากจีนซึ่งสุดท้ายก็ติดคุกติดตารางเป็นแถวหลังจากที่ชุมนุมประท้วงนานนับปีเลยทีเดียวนะครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนำมาวิเคราะห์สำหรับฮ่องกงส่วนเรื่องเหตุการณ์พิธีกรนะครับไปใส่กางเกงในไม่ใส่กางเกงในก็เป็นประเด็น นะในตะวันตกนะครับก็เป็นที่โจทย์ขานกันเกิดขึ้นในระหว่างที่มีการ วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล ส่วนเรื่องโควิด สิบเก้า การฉีดสองเข็มนะฮะยังคงเป็นประเด็นสำคัญนะที่ ได้รับความสนใจเนื่องจากนายกรัฐมนตรี นะครับของเยอรมนีเริ่มทำการฉีดอย่างเป็นทางการ นะครับในขณะที่ สายพันธุ์ใหม่เดลต้า X นะครับก็กำลังเกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นในอินเดียในขณะที่องค์การอนามัยโลกก็เตือนว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างจะสูง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับสหรัฐอเมริกายังคง ยากนะที่จะมีการก็เรียกว่าประกาศชัยชนะในวันที่สี่กรกฎาคม นะครับสำหรับโควิด สิบเก้า โดยภาพรวมในหลายมลรัฐของสหรัฐอเมริกา นะครับก็มีการปลดล็อกนะครับไม่ต้องสวมหน้ากากนะครับซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเผชิญความเสี่ยงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ตามด้วยบราซิล แล้วก็อินเดียตามลำดับ แต่ทั่วโลกยังคงวิตกเรื่องของสายพันธุ์เดลต้านะครับหรือสายพันธุ์ของอินเดียที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดไปแล้วมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทอง หรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดี เป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลาย ไม่หวั่นอิทธิพลใดๆ ชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่ว่าอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหกหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้มี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน